เรื่องของเงินเฟ้อนะครับ วันก่อนฟังดูแล้วบ้านเราว่าจะแค่ไตรมาสสองไตรมาสสามหลังจากนั้นน่าจะโอเค ปีหน้าก็น่าจะเข้าที่ในใจก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น ขณะเดียวกันในต่างประเทศนี่กระจายตัวไปมากขึ้นแล้วนะครับ ต้องติดตามอย่างไรและจะกระทบกับเราอย่างไรนะครับ ตอนนี้ต่อสายไปยังท่านอาจารย์สมภพนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ มันกระจายไปถึงไหนแล้วครับ แล้วเราจะต้องตามมันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เออตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นตามลำดับนะฮะอย่างของเราเองเนี่ยเดือนมกราเนี่ยนะฮะอยู่ที่ สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อนะฮะ แล้วต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์มันก็ขึ้นมาเป็น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นมาเยอะนะฮะเรียกว่าก้าวกระโดดเลยนะฮะแต่ว่าเดือนล่าสุดคือเดือนมีนาคมครับที่เพิ่งจะออกมาในวันของวันที่แล้วนะฮะ มันกลายเป็น ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เรียกว่าสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีนะฮะนะครับเราไม่เคยเจอเงินเฟ้อแบบนี้มาแล้วเนี่ย เป็นเป็นเวลากว่ารอบนักษัตริย์นะฮะ ครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยประเทศอื่นๆเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูจากเฉพาะประเทศในอาเซียนในเอเชียด้วยกันนะครับ ก็ปรากฏว่าสิงคโปร์เองนะครับก็ไม่เคยมีเงินเฟ้อติดต่อกันมาแล้วอย่างน้อย หกเจ็ด ปี ล่าสุดเดือนมีนาคมก็ขึ้นไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะฮะ
ครับ
ประเทศที่อาจจะเจอน้อยหน่อยคือเงินเฟ้อเพียงแค่ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ก็คืออินโดนีเซีย นะครับสาเหตุที่อินโดนีเซียเฟ้อน้อยก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีพลังงานเอง นะครับเพราะว่าในอาเซียนเราเนี่ยอินโดนีเซียกับมาเลเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกพลังงานสุทธิ
อืม
นะครับคือน้ำมันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันถ่านหินนะฮะอินโดนีเซียนี่เป็นผู้ส่งออกถ่านหินรายใหญ่ของเอเชียเลยใช่ไหมฮะ นะครับแต่ว่าประเทศที่หนักหน่วงมากแล้วเกิดวิกฤตการณ์ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจในขณะนี้นะฮะ ก็คือประเทศในเอเชียใต้ครับนะฮะ ล่าสุดก็คือกรณีของศรีลังกา
ศรีลังกา
ตอนนี้
ครับ
รัฐบาลก็ทำท่าน่าน่าน่าจะเอ่อไปไปต่อยาก นะฮะเพราะตอนนี้ก็กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าก็มีผู้ถอนตัวออกไปนะครับกลุ่มใหญ่ๆเลยในสสสี่สิบกว่าคนนะฮะ ก็เลยทำให้เสียงไม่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 ถึงครึ่งอ่า นะครับในในขณะนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตระกูลราชปักษานะฮะซึ่งเป็นตระกูลผู้มีอิทธิพลในการเมืองมากๆในศรีลังกาก็ยากลำบากในขณะนี้ เพราะว่าตระกูลราชปักษาเนี่ยเป็นทั้งประธานาธิบดีแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็ยังมี รัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญกระทรวงการคลังกระทรวงกลาโหม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับต่างๆเหล่านี้นะฮะล้วนแล้วแต่อยู่ในมือของตระกูลราชปักษาทั้งสิ้นนะฮะนะครับไม่เป็นลูกชายก็จะเป็นญาติเป็นญาติพี่น้องนะฮะนะครับ ตอนนี้ก็ยากลำบากเพราะว่าเงินเฟ้อเดือนล่าสุดมีนาคมเนี่ยมันขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนะเทียบกับเมื่อ หกเจ็ด เดือนที่แล้วนะฮะประมาณเดือนกันยาของปีที่แล้วเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นเองนะก็เลยเป็นไงครับล่าสุดก็เลยเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองใหญ่โตมากนะฮะคนออกมาเดินกระบวนการอะไรต่างๆกันมากมายนะฮะจนกระทั่งรัฐบาลเองในขณะนี้ก็เรียกว่าร่อแร่นะฮะ แล้วก็อีกชาติหนึ่งก็คือ <laughs> ปากีสถาน คือในบรรดาประเทศในเอเชียทั้งหมดเนี่ยปากีสถานนี่หนักสุดเลย นะครับก็คือเงินเฟ้อเนี่ยเป็นก็ก็สูงกว่าสูงกว่าศรีลังกานะครับนะ
ครับ
กับฉะนั้นก็เลยทำให้ปากีสถานตอนนี้ก็เผชิญกับวิบากกรรมของวิกฤตวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะก็คือเอ่อทำให้ในสุดแล้วเนี่ยนะครับตัวของนายกรัฐมนตรีอิมรามคานเนี่ยฮะก็คงก็ก็คงยุบสภานะฮะเพื่อเลือกตั้งใหม่นะครับ ครับ เราก็จะเห็นนะว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยเวลามันเกิดแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้สหประชาชาติเขาเรียกว่า เงินเฟ้อนำไปสู่การเกิดวิกฤตการณ์ค่าครองชีพครับ นะ
อืม
ก็บอกว่าเป็นเป็น cost of living crisis ก็คือวิวิกฤตการณ์ค่าครองชีพแหละนะฮะ และเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ค่าครองชีพเป็นไงครับมันไม่สร้างปัญหาเฉพาะเรื่องค่าครองชีพซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงเท่านั้น แต่ว่ามันยังสร้างสร้างปัญหาอีกสองชิ่งเป็นอย่างน้อยนะฮะ ก็คือชิ่งทางด้านสังคมนะเพราะว่า จากวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจมันก็นำไปสู่วิกฤตการณ์ทางสังคม ก็คือสังคมก็จะไม่สงบสุขนะฮะขโมยกระโจนการจี้ปล้นการอะไรต่างๆการประกอบการไม่ชอบอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้ตัวเองและครอบครัวไม่อดอยาก นะครับเพราะในขณะนี้ราคาอาหารราคาพลังงานทุกอย่างเนี่ยมันพุ่งพรวดพราดอย่างน่าตกใจมากรวมทั้ง ราคาของปัจจัยสิ่งอื่นๆด้วยนะครับนะฮะครับดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหามันก็นำไปสู่ปัญหาสังคมนะฮะ มันยังไม่หยุดแค่นั้นครับมันยังนำไปสู่ปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเมืองด้วย แบบที่เกิดขึ้นแล้วอย่างเด่นชัดเลยตอนนี้ก็หลายหลายชาตินะฮะ ล่าสุดก็คือนอกจากมีศรีลังกามีปากีสถานแล้วเนี่ยก็ล่าสุดก็จะมีเปรูนะฮะรัฐบาลก็ก็ยากลำบากนะฮะนะครับก็คงอยู่ต่อลำบากนะฮะหรือว่าหรือว่าไม่รู้ว่าจะจะต้องอยู่ได้หรือเปล่านะครับนะฮะครับเราจะเห็นเลยว่าว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยมันสร้างปัญหาสามชิ่งนะคือสามวิกฤตการณ์นะต่อเนื่องกันหรือว่าพร้อมๆกันนะฮะมันจึงเป็นปัญหาที่หนักหน่วงสาหัสสากรรจ์มากนะฮะ และในขณะนี้ไอ้ปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเอเชียหรือว่าเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาเป็นหลักนะครับ มันเริ่มลามลุกเข้าไปในประเทศพัฒนาแล้วนะครับ และที่หนักกว่าเราก็คืออะไรครับ <laughs> ลุกหนักกว่าเราก็คือบรรดาประเทศพัฒนาแล้วในชาติตะวันตกทั้งหลายนะอย่างล่าสุดไอ้ตัวยูโรโซนเนี่ยยูโรโซนก็คือกลุ่มประเทศใน
ครับ
อี ยู ที่ใช้เงินยูโรร่วมกัน นะซึ่งมีอยู่สิบเก้าประเทศนะฮะ อี ยู ทั้งหมดเนี่ยมียี่สิบเจ็ดประเทศแต่ว่าไม่ได้อยู่ในยูโรโซนทุกทุกทุกประเทศนะฮะเพราะบางชาตินี่ยังยังยังใช้เงินตราสกุลของตัวเองอยู่นะครับ ก็บอกว่าสิบเก้าประเทศเนี่ยนะฮะเงินเฟ้อมันขยายตัวถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาที่ผ่านมาซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดนี้นะฮะนะครับแล้วก็ขึ้นมาตามลำดับ ขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็หนักหน่วงเลยนะครับสหรัฐอเมริกาตัวนี้ข้อมูลที่เป็นทางการยังไม่ออกมาฮะเดือนมีนานะครับ แต่ว่าเดือนกุมภาก็คือเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตอนนี้ก็เลยเป็นไงครับก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นประธานเฟด ว่าที่รองประธานเฟดที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในในวันที่เป็นข่าวในวันนี้นะฮะก็น่าตกใจมากว่าเขาจะต้องใช้มาตรการทางการเงินที่เข้มงวดกวดขันเร่งขึ้นดอกเบี้ยยังไงนะฮะนะครับอย่างต่อเนื่องอาจจะไม่ใช่เร่งขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ครั้งเดียวอาจจะหลายๆครั้งในปีนี้นะครับรวมตลอดถึงในเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็จะเริ่มขายพันธบัตรทิ้งนะฮะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย แบงก์ชาติหรือว่าเฟด ได้มีการ ซื้อพันธบัตรมากใช่ไหมครับเพื่ออัดฉีดเงินออกไปภายใต้มาตรการ คิว อี นะหรือว่าการผ่อนคลายเชิงปริมาณนี่นะฮะที่ปล่อยเงินออกไปเนี่ยเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยนะนะครับก็อย่างต่อเนื่องนะครับนะ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญแถวนี้นะฮะก็เป็นยังไงครับตอนนี้เขาก็เริ่มทำตรงกันข้ามไปเลยก็คือจะต้องหาทางนะครับขายพันธบัตรเพื่อดึงเงินมาเก็บนะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในในภาระของ balance sheet หรือว่าบัญชีกำไรขาดทุนของเฟดเนี่ยตอนนี้มันมีภาระอยู่ต้องเก้าล้านล้านเหรียญนะฮะแต่เกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี สหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนใหญ่ก็คือไป ปล่อยปริมาณเงินออกไปนะครับเพื่อไปไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลไปไล่ซื้อเอกสารการเงิน เช่นพวก mortgage backed security ตราสารการเงินที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ออกโดยภาคเอกชนนี่นะฮะเรียกว่าตอนนี้มีภาระอยู่ ประมาณเก้าล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะแล้วเขาก็จะเริ่มเท เทขายในเดือนหน้านี้แหละครับเพื่อดึงเงินมาเก็บทำไมต้องดึงเงินมาเก็บครับเพื่อจะได้ลดปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะเมื่อปริมาณเงินหมุน อุปทานเงินในระบบเศรษฐกิจน้อยลงเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เงินเฟ้ออาจจะชะลอตัวลงได้นะฮะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นปัญหาในระดับโลกปัญหาของสากลไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำไปสู่การเกิดปัญหาต่อเนื่องเยอะแยะมากมายนะครับอังกฤษเองนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเงินเฟ้อ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะไอเดือนล่าสุดยังไม่ได้ออกมาเหมือนกันก็คงจะอังกฤษก็บอกว่าปีนี้คงไม่ต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโดยเฉลี่ยนะครับนะฮะแล้วตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอังกฤษเนี่ยชาติซึ่งเป็นถือว่าเป็นชาติที่ร่ำรวยนะครับก็เรียกว่าเป็นชาติที่ติดกลุ่มในประเทศร่ำรวยเหมือนกับสหรัฐอเมริกาเหมือนกับประเทศในยุโรปทั้งหลายนะฮะ ก็บอกว่าตอนนี้คนยากจนนี่นะครับ ถึงขนาดต้องมีการ ดึงเตียงนอนหรือว่าดึงโต๊ะทำงานนี่นะครับอ่าเช่นลูกเวลาจะอ่านหนังสือเตรียมอ่าทำทำการบ้านเนี่ยนะฮะไปติดกับหน้าต่างครับ
อืม
ไปติดกับหน้าต่างเพื่อทำอะไรคุณคุณอภิรักษ์ทราบไหมฮะ
จะจะได้ได้แอร์ได้ลมหรือยังไงฮะอาจารย์ปิดแอร์หรือยังไงครับอาจารย์
จะได้แสงไฟสาธารณะที่ลอดออกมาจากหน้าต่างออกมาใช้ตัวเองจะได้ประหยัดไฟไงฮะ
โอ้โห
ครับครับ
นี่ตอนนี้มันขนาดนี้แล้วนะครับนะในอังกฤษเนี่ยใครจะไปเชื่อครับ ก็บอกในอังกฤษเนี่ยไอ้คน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของชาวอังกฤษนะฮะซึ่งถือว่าเป็นคนยากจนนี่นะครับนะเขาบอกขนาดนี้รายได้ที่แท้จริงเนี่ยมันติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ารายได้ที่ได้รับมาหักหักไอ้ค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นไปแล้วเนี่ย รายได้มันหายไปหกเปอร์เซ็นต์นะฮะนะฮะก็เลยยากลำบากมากในการบริหารจัดการชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะฮะ บางรายก็ออกมาตัดพ้อบอกว่าขนาดเนี้ย เขาบอกว่าเขาต้องการอาหารประเภทไหนคุณอภิรักษ์ทราบไหมฮะคุณมนตรีทราบไหมครับ
ครับ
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 ก็บอกว่าต้องการอาหารที่อะไรครับ ที่ปรุงได้เร็วนะครับแล้วก็ราคาถูก ถามว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องการอาหาร
ไม่ต้องใช้ไฟเยอะ
โอ
พวกปรุงได้เร็วก็บอกจะได้จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าแก๊สนะฮะเช่นอุ่นปั๊บนะฮะกินได้เลยนะครับอ่าหรือว่าหรือว่าไม่ต้องอุ่นก็ก็สามารถบริโภคได้เลยนี่นะฮะนะครับก็บอกพ่อพ่อบางคนที่เป็นพ่อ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 เลี้ยงเดี่ยวนี่นะครับนะที่พ่อแม่อ่าพ่อแม่หรือว่าแม่เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกของตัวเองอ่าเพราะว่าหย่ากับสามีหรือว่าสามีหรือว่าภรรยาอาจจะเสียชีวิตไปเนี่ยนะฮะ
้ ครับ
เขาบอกขณะนี้ ไม่สามารถกินอาหารได้ครบสามมื้อต่อวันครับ
อืมอืม
นะ บางมื้อเนี่ยอาจจะต้องไม่ไม่ไม่กินเพื่อให้ลูกจะได้กินอิ่มเพิ่มมากขึ้นนะนี่คือรายงานออกมาล่าสุดในประเทศอย่างอังกฤษเจอปัญหาแบบนี้ในขณะนี้นะฮะและนับภาษาอะไรกับประเทศกำลังพัฒนาประเทศด้อยพัฒนาทั่วไปในโลกนี้นะฮะที่น่าจะเกิดปัญหาสาหัสกันกว่ามากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประเทศที่ร่ำรวยเนี่ย รายได้เฉลี่ยของเขาที่ได้มาเนี่ยมันเป็นค่าอาหารเนี่ยผมว่ากลมๆคือประมาณสักหนึ่งในสามนะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ประเทศที่ยากจนเนี่ยนะครับมันกว่าครึ่งนึงนะฮะ มันเป็นหมดไปกับค่าอาหารนะฮะนะครับจะได้ยิ่งค่าอาหารแพงเนี่ยมันมีคำว่า food price inflation เงินเฟ้อที่เกิดจากราคาอาหารเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเดือดร้อนเป็นพิเศษเลยหรือว่า energy price inflation เงินเฟ้อที่เกิดจากราคาพลังงานเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับนะฮะครับนะ
ครับอาจารย์ดูผลกระทบแบบนี้แล้วเนี่ยมันมันจะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับเพราะว่าตัวพลังงานเนี่ยเป็นตัวที่กระทบโดยตรงกับทางฝั่งยุโรปแล้วมันทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตสูงขึ้นจนเป็นวิกฤตอย่างแน่นอนแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปเพิ่มการบอยคอตกับทางรัสเซียได้ยังไงเพราะว่าพลังงานหนึ่งในสามหนึ่งในสี่มันมาจากทางนู้นทั้งนั้นเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยนี่นะครับผมว่าต่อไปเนี่ยเวลา ทานน้ำตาลเวลาบริโภคผลไม้เนี่ยอาจจะต้องทานผลไม้ที่ ที่ที่ที่จืดลงอาที่จืดเพิ่มขึ้นมีรสหวานน้อยลงนะฮะเป็นเพราะอะไรคุณคุณบรรตรีคุณอภิรักษ์ทราบไหมฮะ
ครับ
ก็บอกรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยไอโพแทสเนี่ยนะปกติปุ๋ยเนี่ยมันมันจะเป็นปุ๋ยผสม เอ็น พี เค ใช่ไหมฮะ N ก็คือไนโตรเจน
ครับ
P ก็คือฟอสเฟตใช่ไหมฮะไอตัว K ก็คือโพแทส เขาบอกเฉพาะรัสเซียกับยูเครนเนี่ยส่งออกปุ๋ยโพแทสอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งในสามของโลกครับประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ารัสเซียส่งออกสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยูเครนส่งออกส่งออกสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เกิดปัญหาอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับอ่าฉะนั้นราคาปุ๋ยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะโพแทสอย่างเดียวราคาปุ๋ยทั่วไปก็ราคาแพงขึ้นเนี่ย เป็นเท่าตัวเลยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับครับฉะนั้นมันก็สร้างความยากลำบากเอ่ออย่างมากเลยนะฮะตั้งแต่กรณีของผู้ผลิตหรือว่าเกษตรกรเองนะครับไม่เฉพาะราคาอาหารที่แพงขึ้นนะฮะ และมันไม่เพียงเท่านั้นครับตอนนี้ญี่ปุ่นนะครับล่าสุดผมลองรีวิวข้อมูลญี่ปุ่นมานะฮะ ตอนนี้แบงก์ชาติญี่ปุ่นนี่หนักใจมาก คุโรดะนี่นะฮะเพราะว่าแบงก์ชาติเนี่ยเคยสนองนโยบายของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมฮะด้วยนโยบายอาเบโนมิกส์นะครับเศรษฐศาสตร์ของอาเบะเนี่ยฮะก็คือปั๊มเงินออกมาเยอะๆนะทำ คิว อี เยอะๆนะฮะ ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเงินเยนมันอ่อนยวบลงมานะครับนะฮะอ่อนยวบลงมาต่ำสุดในรอบ หกเจ็ด ปีนะครับ บางวันเนี่ยมันทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เยนต่อต่อดอลลาร์นะฮะนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเงินเยนมันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบต้นๆใช่ไหมครับโดยโดยเฉลี่ยยาวๆนะฮะนะครับบางทีต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ ก็บอกว่าตอนนี้ ปัญหาเงินเยนที่อ่อนตัวลงแล้วยังราคาสินค้านำเข้าที่เพิ่มสูงขึ้นนะเช่นพวกอาหารการกินพวกพลังงานนะฮะ คุณก็เจอเข้าไปสองชิ่งสิครับเพราะอะไรครับเพราะนำเข้าเนี่ยมันก็แพงขึ้นเป็นไม่รู้ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับอ่าเนื่องจากว่าไอ้สินค้าทุกตัวมันขึ้นหมดใช่ไหมฮะนะแล้วเมื่อนำเข้าเข้ามาแล้วเนี่ยมาแปรเปลี่ยนเป็นค่าเงินเยนเนี่ยเป็นไงครับ มันยิ่งแพงขึ้นไปอีกตามการอ่อนค่าลงของเงินเยนในขณะนี้
อืม
นะครับเรียกว่าสร้างความปวดหัวให้แก่แบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะบริหารนโยบายการเงินอย่างสบายมือมากใช่ไหมครับปั๊มเงินออกมาเยอะๆนะครับดำรงนโยบายอัตราดอกเบี้ยนโยบายติดลบด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะนะครับตอนนี้ก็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 มีปัญหามากนะฮะครับและข้อสำคัญครับตอนนี้คุณคุณอภิรักษ์คุณมนตรีชอบกินซูชิไหมครับ
ชอบฮะอาจารย์เห็นเขาบอกแซลมอนจะแพงขึ้นจริงเหรอฮะอาจารย์ฮะ
<laughs> ตอนนี้เลยครับราคาแซลมอนที่ญี่ปุ่นนำเข้าจากนอร์เวย์นะนอร์เวย์นี่เป็นประเทศผู้ส่งออก แซลมอนรายใหญ่ของโลกใช่ไหมอ่าอ่าเพราะคุณภาพเขาเขาดีนะนะแล้วก็มีปลาเลี้ยงเยอะด้วยในนอร์เวย์ใช่ไหมครับนะก็บอกนะครับราคาจากร้อยอ่าหนึ่งพันแปดร้อยเยนต่อกิโลกรัมตอนนี้มันขึ้นมาเป็น
ครับ
สองพันหนึ่งร้อย ครับ
โอ้โห
นะ ในเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะอ่าขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะซูชิสองชิ้นในร้านธรรมดาที่ขายในโตเกียวในขณะนี้นะครับ สองชิ้นนี่สามร้อยหกสิบสามเยนครับ ชิ้นหนึ่งตีเป็นเงินบาทก็คงประมาณสักหกสิบบาทนะครับนะเป็นไงครับกินซูชิเหมือนเคี้ยวแบงค์เลยใช่ไหมตอนนี้นะฮะ
อืม
นะครับตอนนี้ที่เกิดปัญหาขึ้นนะฮะขนมปังราคาอ่ามา
ครับ
มามายาซากิใช่ไหมฮะไอ้ร้านขนมปังใหญ่ๆของญี่ปุ่นนี่นะฮะ
ยามาซากิ
ตอนนี้ก็ปรับราคาขึ้นประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
พวกพาสต้าพวกอาหารแป้งทั้งหลายที่ทำจากข้าวสาลีนะครับทำจากไอ้ธัญพืชที่ต้องนำเข้าเนี่ยตอนนี้แพงขึ้นหมดเลยนะแพงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะก็สร้างปัญหามากมายให้กับคนญี่ปุ่นนะครับในระดับกลางลงล่างนะฮะยิ่งคนแก่เนี่ยจะยากลำบากเป็นพิเศษเลยนะฮะนะครับเพราะว่าก็ปกติก็ไม่มีรายได้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ใช้เงินบำนาญเงินที่เก็บออมมาเงินเกษียณเนี่ยนะครับเอามาใช้ยังชีพอยู่ในขณะนี้นะครับก็ก็ทำให้เกิดเสียงบ่นบ่นอย่างมากมายนะครับแล้วก็กดดันให้แบงก์ชาติญี่ปุ่นนะครับหรือว่ากระทรวงการคลังผู้ดำเนินนโยบายภายใต้รัฐบาลของนายกคิชิดะเนี่ย ต้อง ไปตรวจสอบว่ามันมีความผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าตัวนายกคิชิดะเองก็สั่งให้ครม.ที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจไปตรวจสอบด้วยนะฮะว่านโยบาย มหภาคไม่ว่านโยบายการเงินการคลัง ที่ใช้อย่างผ่อนคลายมากๆติดต่อกันมาเป็นสิบปีนั้นเนี่ยตอนนี้มันยังใช้ได้ไหมและมันสวนกระแสโลกเกินไปไหมเพราะกระแสโลกเนี่ยนะครับเขามีแต่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับอ่านะครับไม่ว่าจะเฟดก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมครับนะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะแบงก์ชาติญี่ปุ่นหรือว่า Bank of Japan เนี่ยกลับดำเนินนโยบายแบบเดิมนะฮะยังดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบนะว่าอย่างมากก็อัตราดอกเบี้ยซื้อพันธบัตรที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อไปไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลรัฐบาลจะได้มีเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจไปจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมฮะนะครับเห็นไหมปัญหาต่างๆเนี่ยมันตามมาเป็นพรวนเป็นลูกโซ่เลยครับในขณะนี้ครับนะ
ครับ ครับ
อาจารย์ผมขออนุญาตนิดหนึ่งถ้าดูจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกณเวลานี้ต้องใช้คำนี้เลยก็คงไม่ผิดนั่นคือเงินเฟ้อแต่เสร็จแล้วบ้านเราอย่างที่อาจารย์พูดถึงในตอนต้นแม้จะมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นในรอบ หลายๆปีนะฮะสิบสามปีด้วยซ้ำไปเนี่ยแต่ดูเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆแล้วเราก็ยังอยู่ในจุดที่บริหารจัดการได้ไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนกับเขา มากมายนักนะอาจารย์ฮะ
อ๋อครับที่เราต่ำกว่าเนี่ยคงเกิดจากหลายสาเหตุนะฮะ
ครับ
ประการแรกก็คืออะไรครับก็คือเงินบาทเนี่ยไม่ได้อ่อนค่ามากเหมือนกับเงินในชาติอื่นๆนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ
ครับ
ก็บอกตอนนี้ไอ้เงินบาทไทยเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นเลยครับแหล่งพักพิงที่ปลอดภัยของบรรดาเงินของชาติอื่นครับนะฮะแต่อันนี้เป็น
อืม ครับ
สื่อต่างชาติเขาเป็นคนเป็นคนวิเคราะห์เองนะฮะก็บอกว่าตอนนี้ มันจะมีเงินตราของชาติอื่นนะครับเริ่มมาเกาะเงินบาทนะฮะ
อืม
เพราะอะไรครับเพื่อเพื่อจะได้มีแหล่งพักพิงที่ปลอดภัยที่เขาเรียกว่าเป็น safe haven นะฮะ
ครับ
ในช่วงที่มันเกิดความปั่นป่วนของตลาดเงินตลาดทุนโลกอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่าข้อที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราบริหารเงินเฟ้อได้ยังค่อนข้างดีกว่าที่อื่นนะ
ครับ
ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะเราสามารถบริหารจัดปัญหาปัจจัยสี่ได้ค่อนข้างจะลงตัวผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นแต้มต่อหรือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของประเทศไทยในขณะนี้นะฮะปัจจัยสี่ประการแรกก็คือเรื่องอาหารนี่แหละนะครับอาหารของเราถึงแม้จะปรับขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าอาหารหลักๆตัวอย่างเช่นข้าวในขณะนี้นอกจากมันไม่ได้ปรับขึ้นแล้วราคามันลดลงด้วยในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
อืม ครับ ครับ
เรียกว่ามันสวนทางกับไอ้ปัญหาธัญพืชตัวอื่นเลยไอ้ตัวอื่นเนี่ยข้าวไรข้าวบาเล่ข้าวโพดนะครับ
ครับ
ข้าวสาลีเนี่ยเพิ่มขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะแต่ว่าข้าวของเราซึ่งเป็นอาหารที่คนไทยบริโภคกันสามมื้อต่อวันเนี่ยก็ก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะราคาหมูก่อนหน้านี้ก็เพิ่มขึ้นไปพอสมควรแต่ตอนนี้ก็เริ่มชะลอตัวลงมาอย่างอย่างชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
รวมตลอดถึง อาหารในหมวดอื่นๆด้วยผัก พวกผักพวกผลไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าว่ามันมันมันไม่ค่อยได้ปรับตัวมาก
อืม
และข้อสำคัญที่อะไรครับพวกเครื่องนุ่งห่มเป็นไงครับโอ้โหเนี่ยเราเราผลิตได้เหลือเฟือแล้วก็ยังส่งออกได้นะฮะสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วๆไปนะครับ หัวจดเท้านะครับตั้งแต่ยาสระผมลงไปจนถึงจนถึง ผงซักฟอกเรื่องต่างๆนะฮะแม้แต่ยาขัดรองเท้าอะไรทั้งหลายนี่นะนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราผลิตเองได้แล้วก็มีวัตถุดิบจำนวนมากเนี่ยที่เราสามารถหาได้ในเมืองไทยอย่างยาขัดรองเท้าพวกนี้นะครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับที่เราใช้มากก็คือไอ้ไอ้น้ำมันปาล์มนี่นะฮะนะนะครับ
อืม
อ่าพวกน้ำมันปาล์มเนี่ยใช้เยอะเลยเพราะว่ามันอ่าส่วนที่มันมันๆเนี่ยใช้น้ำมันปาล์มอ่านะครับยาสระผมก็ดีสบู่ก็ดีนะล้วนแล้วแต่ใช้น้ำมันปาล์มทั้งสิ้นนะฮะนะครับซึ่งเราเองเราก็ผลิตได้ใช่ไหมฮะอ่าน้ำมันปาล์มใช่ไหมครับถึงแม้ราคามันจะเพิ่มขึ้นไปนะฮะ
ครับ อืม
และนี่คือตัวแปรนะที่ทำให้เราเองอาจจะยัง
อ๋อ
โชคดีในเครื่องหมายคำพูดในเชิงเปรียบเทียบนะฮะ
ครับ
ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราจะยังไม่เหมือนกับประเทศในเอเชียใต้นะฮะหรือว่าไม่เหมือนกับหลายๆประเทศในโลกนี้นะฮะนะครับ
ครับ
ที่ยากลำบากอย่างมากเลยนะฮะฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วเนี่ย
อืม
นะครับผู้ที่มีอำนาจหน้าที่บริหารราชการแผ่นแผ่นดินนี่แหละครับ เราจะต้องดูแลไอ้เสาหลักซึ่งเหมือนเสาเอกของเศรษฐกิจไทยใน สามสี่ ต้นที่ผมผมพูดถึงนะฮะ
ครับ
อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับอ่าแล้วก็เครื่องนุ่งห่มนี่นะฮะ ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดนะฮะเพื่อนำไปสู่การสร้างความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในการบริหารค่าครองชีพนะของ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 ประชาชนนะครับถ้าเราดูแลค่าครองชีพของประชาชนได้แล้วเนี่ย
ครับ
ปัญหาเศรษฐกิจถึงแม้จะเกิดขึ้นนะครับแต่แต่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างอย่างมากและอย่างพรวดพราด
อืม
เมื่อปัญหาเศรษฐกิจมันยังพอดำรงตัวอยู่ได้ในระดับหนึ่งเนี่ยปัญหาสังคมปัญหาการเมืองเนี่ยมันก็จะไม่ตามมานะครับ
โอ้ ครับ
ถ้ามันเกิดปัญหาประเภทสามชาสามสามชิ่งเนี่ยไอ้นี่เดี๋ยวยุ่งเลยนะครับนะเพราะว่ารัฐบาลก็จะบริหารลำบากยิ่งเป็นช่วงปลายๆของของอายุรัฐบาลด้วยนะครับนะฮะมันก็อาจจะนำไปสู่ความปั่นป่วนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่ทำให้การบริหารต่างๆเนี่ยยากลำบากเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ